สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Coconut Tarot กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่นะคะ แกะกล่องไพ่นะคะ Shuffle Tarot นะคะ Collection B นะคะ ของหมอเมธมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ในนี้จะมีอะไรบ้าง แต่ทีนี้ขอแกะอย่างระมัดระวังก่อน เมื่อคลิปที่แล้ว ไพ่พระพิฆเนศโดนแกะกล่องขาดไปแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาชมใหม่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่องนะคะ ลีเดอร์ขอฝากช่อง Coconut Tarot ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ยังไงก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะเป็นพระคุณมากเลยค่ะ <laughs> โอเค แกะละ เรามาเปิดกัน เนี่ยชอบกล่องแบบนี้นะ ลีเดอร์ว่ามันแลดูแน่นหนาดีอะนี่แล้วก็มีอันนี้ปิดมาสำหรับที่780นะคะ เนี่ยก็มีผู้แต่ง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ คู่มือภาษาไทย โอเค อันนี้เป็นตัวไพ่นะคะ เป็นตัวไพ่ ขออนุญาตแกะก่อนเด้อหลังไพ่คลาสสิกดีนะคะ หลังไพ่ Shuffle Tarot วางไว้แบบนี้ นี่ เอาแบบนี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกกัน ใบปะหน้าเนาะ ผู้แต่งผู้วาด อ่ะ The Fool มันเป็นการสับกัน อันนี้เป็น The Death เนาะ ก็เอามาสลับกันนะคะ อันนี้เป็นแบบ เจ็ดไม้เท้า แต่มันจะเป็นรูปลักษณ์ของเจ็ดเหรียญเนาะ เอามาสลับกัน อันนี้9เหรียญเนาะ10ไม้เท้ากับเป็นเรื่องดี แต่ก็แบกรับภาระไว้เหมือนกันเหมือนเดิมเนาะ เอาไมเจเชียนมาอยู่ในอัศวินไม้เท้า มันเป็นการสับกันของเอารูปอันนี้อันนั้นมา เนี่ย อย่างเนี้ยเป็น2เหรียญ ใช่ไหมมาอยู่ใน2ถ้วย 2ถ้วยถ้าเป็นเวอร์ชั่นปกติก็ความรักเนาะ นี่3ถ้วยกลายมาเป็น เอาสับกันมาเป็น3ดาบเป็นแบบนี้นะคะ ทำให้มุมมองการอ่านไพ่เปลี่ยนไป เลยนะคะ 5ดาบอันนี้เก๋ โอเค ก็ดูเห็นหน้าไพ่กันไปครบแล้วนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยตัดสินใจได้ว่าจะซื้อดีไหมนะ ชอบใจไม่ชอบใจคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับ Reader ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันเลยนะคะว่า Coconut Tarot ไปแล้วค่ะ